สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมีน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ดวงชะตาของท่านนั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะ เป็นช่วงที่ท่านปัญญาเปิดความคิดลื่นไหลนะคะ เหมาะแก่การริเริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่ท่านนั้นตั้งใจว่าอยากจะทำ หากตั้งใจว่าอยากจะทำอะไรลงมือทำได้เลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้หากมีปัญหาต่างๆเข้ามา ท่านก็จะแก้ไขได้ เป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับดวงชะตาของท่านบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้นะคะ หนึ่งเดือนเต็มเลยทีเดียว บวกลบแล้ว หนึ่งเดือนเต็ม อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือ support และหนุนหลัง นับว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ผู้หลักผู้ใหญ่นั้น ไม่ค่อยที่จะเห็นคุณค่าในการทำงาน แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่กลับมาเมตตา และที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ สติปัญญาเปิดไหวพริบดี ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ หากท่านมุ่งมั่นมุ่งมั่นตั้งใจที่จะแก้ไข ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะแก้ไขได้ และที่สำคัญหากมีปัญหาใหม่ๆเข้ามา ท่านก็จะแก้ไขสำเร็จ แก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ไว เป็นช่วงที่ท่านนั้น จะมีคนจับจ้อง คนจะพูดถึงและชื่นชมท่าน เป็นช่วงที่คนนึกถึงสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับท่านและท่านจะได้สัมผัสก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่น จะมีใครบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องส่วนตัวหรือแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทอง หากมีใครสักคนหนึ่งต้องการความช่วยเหลือ เขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆ หากงานของเขานั้น มีปัญหาแก้ไขไม่ได้เขาก็มักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะเตรียมตัวรับมือได้เลยค่ะในช่วงระยะเวลานี้คนจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านบ่อยขึ้นแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่เองก็มักจะใช้ไหว้วานท่านบ่อยกว่าคนอื่นในที่ทำงานหากมีงานแก้งานซ่อมเข้ามานะคะในช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆด้วยเช่นเดียวกันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ งานของท่านท่านทำได้ งานยุ่งงานเยอะงานท่านท่านรับมือได้ แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้เหนื่อย เพราะงานที่เข้ามามักจะเป็นงานยากงานหินมักจะเป็นงานที่แอบแฝงมาด้วยปัญหาข้อดีก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านแก้ไขกับปัญหาได้ไวงานเข้ามาเถอะ ยังไงท่านก็รับมือได้เอาอยู่กับงานอะไรก็ตามที่ยากๆในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาจะง่ายสำหรับท่านในช่วงนี้นะคะ หากท่านจะต้องเดินทางในช่วงระยะเวลานี้ บางท่านจะต้องเดินทางเพื่อติดต่องานหรือว่าพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญท่านจะมีโชคลาภเกิดขึ้นนะคะเรียกได้ว่าเกิดความสำเร็จสำหรับการเดินทางเป็นเรื่องที่ดีสำหรับท่านไม่ค่อยจะติดขัดมีปัญหามีโชคลาภและข่าวดีจากการเดินทางในช่วงระยะเวลานี้นะคะโดยภาพรวมแล้วท่านดวงดีขึ้นหลายด้านการเงินก็ถือว่ากลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งปัญหา ด้านการเงินหากเกิดขึ้นท่านก็จะแก้ไขได้เป็นช่วงที่ท่านนั้น หมุนเงินได้คล่องขึ้น ท่านไม่ค่อยจะอึดอัดใจเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นะคะ เรียกได้ว่าสบายอกสบายใจมากขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองที่สำคัญหากท่านตั้งใจว่าอยากจะหารายได้พิเศษทำควบคู่กับงานประจำอยากจะหารายได้พิเศษเพื่อมาเสริมกับรายรับจากงานประจำถ้าท่านไม่อยู่นิ่งๆขยันขนขวายท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มหากท่านอยากจะทำงานหากท่านใดนะคะอยากจะนำงานประจำไปต่อยอดรับเป็นงานพิเศษหลังจากที่ท่านนั้น พอมีเวลาว่างจากงานประจำ ขอเพียงท่านนั้นเปิดตัวว่ารับงานพิเศษ นะคะบอกได้เลยว่าท่านจะได้ทำงานพิเศษ จะมีคนเข้ามาจ้างงาน หากท่านอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็ลงมือทำได้เลยนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวให้ท่านทำให้เต็มที่ หากมีอุปสรรคและปัญหา ให้แก้ไขแล้วสุดท้ายแล้ว หากท่านตั้งใจทำสุดท้ายแล้วท่านจะทำทำสำเร็จนะคะ ต่อมาในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะมี connection เพิ่มขึ้นจะได้รู้จักกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรือจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นจะได้สัมผัสกับสังคมแปลกใหม่ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนนะคะหากกำลังพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จนะคะในช่วงระยะเวลานี้เรียกได้ว่าปากยังคงอยู่ในช่วงที่ปากมีเสน่ห์พูดคุยอะไรก็ตามมักจะสำเร็จนั่นเองค่ะบางท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากการที่ว่าได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องที่เขามีปัญหาเป็นช่วงที่เหนื่อยมากแต่ว่าในความเหนื่อยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นฉะนั้นหากท่านรู้สึกเหนื่อยขอให้ท่านอดทนนิดนึงนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นั้น งานของท่านค่อนข้างที่จะเพิ่มขึ้นชัดเจนมีงานมีดวงได้ทำงานแทรกงานเร่งงานด่วนจะได้แก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นค่อนข้างที่จะบ่อยเป็นช่วงที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเรียกใช้ไหว้วานบ่อยนะคะแม้แต่หัวหน้างานเองก็จะเรียกใช้ไหว้วานท่านบ่อยขึ้นด้วยเช่นเดียวกันหากที่ผ่านมาท่านเจ็บป่วยออดออดแอดแอดนะคะป่วยไข้ไม่สบายในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาการป่วยไข้ไม่สบายจะค่อยๆหายไปคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นและแข็งแรงในเร็ววันค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินถือว่ามีเงินให้หมุนได้คล่องขึ้นอยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้หากท่านตั้งใจว่าจะซื้ออะไรก็ตามท่านจะได้ซื้อแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยก็คือว่า ในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาเก่าๆเดิมๆในช่วงที่ผ่านมา จะหวนกลับมาทำให้ท่านอึดอัดวุ่นวายใจและจะต้องตามแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วก็ถือว่าท่านผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแก้ไขกับปัญหาเหล่านั้นสำเร็จนะคะในช่วงระยะเวลานี้อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไปอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไป เช่นญาติพี่น้องหรือแม้แต่เพื่อนที่ท่านไว้ใจมากๆเพื่อนที่คบกันมานานบุคคลเหล่านี้จะสร้างความวุ่นวายใจให้กับท่านนะคะจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจนะคะหากมีใครสักคนมาเล่าหรือว่ามาระบายอะไรให้ท่านฟังอาจจะมีใครก็ตามเข้ามาขอกู้ขอยืมเงินนะคะในช่วงระยะเวลานี้หรือมาชักชวนท่านไปลงทุนทำอะไรก็ตามท่านจะต้อง ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เขาพูด หากจะช่วยเหลือใครก็ตามขอให้ท่านช่วยเพราะเขาเป็นคนดีอย่าช่วยเพราะสงสารนะคะในช่วงระยะเวลานี้ระวังช่วยเขาแล้ว คือพูดได้ง่ายระวังเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด นะคะและช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาพยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างพยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะอยากจะไปไหนให้หาเวลาไปบ้างอย่าคิดว่าแค่อยากไปแค่อยากไปนะคะ อยากจะทานอาหารอร่อยๆก็ให้ท่านหามาทานเถอะค่ะแล้วท่านอะไรก็ตามที่ท่านทำแล้วท่านสบายใจขึ้นให้ท่านทำในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โดยภาพรวมในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านดวงดีขึ้นหลายด้านทั้งการงานและการเงินแต่ยังคงเหนื่อยนะคะขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ